อยู่ดีมีแห้งลำลำลรวยลุ้ยถือวยถือเบอร์มีอายุหมั่นคนเงินมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกะลำลวยลำลวยลวยแลยให้ลวยอีกซะ สาบายดีสาบายดีพี่น้องเอฟซีเบิดสุขสุขคนเนาะพ่อกันอีกแล้วพี่น้องกับตอนเศร้าเรนะ้าเนาะอ่าเวมาวัดบ้านบึงกลางอีกเด้อพี่น้องมาอนี่เนะาะสบุญกะเวเขามาอีกพี่น้องเยอ่าเพราะว่ามัเนี่สบุญสิมามอบเงินหรือมาถวายเงินอีกเนาะอ่ามีผูญ่ยใจรัทธาเพลนอ่ามีปัจจัยมาหนึ่งพันบาทสาบุญก็เลยสิเอามามอบถวายไหกอนอ่า อมาหมอบมาอนี้หนึ่งพันบาทใส่กับเมื่อวานนี่พูดีตกได้สามหมื่นบาทเต็มๆเนะาะเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้สบุญเข่ามาอ้ยถ่ายคลิปอ่าบ่มีเสียงพิดพลาดไปเนาะจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายเมื่อนี่สบุญกาเวเข่ามาสิมอบถวายเงินหนึ่งพัน 1, บาทอ่ามีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอ่าเพิินอยากมามีปัจจัยมาห่วมทำบุญนำ อันนี้ทางสบุญก็ต้องขอ,ขอบุญกับคุณไปทไั้งไอที่ไดร์าเดอเนาะที่ให้เป็นสะพานบุญให้ขอให้ไอที่อยู่ดีมีหฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บยาสได้ความไข้ย,ยาสมีคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความุ่งม,มั่นารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเนาะเฮ็ดเวียกการงานใดก็ขอให้ราบรื่นในหน้าที่การงานเนะาะซาถูกบุญคำนำสู้เดอร์เนาะที่ให้สาาบุญเป็นสะพานบุญให้ป้าพี่น้องเอ้ตอนนี้ก็าทางสบุญการนัดทาง พอบ้านเพิ่นเมื่อวานนี่ก็อยู่น้กากันเบิดมือมานี่ก็น,นัดเพิ่นมาอีกอมันี่เพิ่นเห็นเพิ่นว่าสิไปตัดแว่นตัดยางนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็นมาร่วมถ่ายสบุญอยู่วัดคือเก่าคือเดิมเนาะยังได้สองสาวสองนมนอนรับอยู่ว่าคืนนี่รับอยู่รับอยู่ว่่ได้เตียงเอ,งอ, 9, อเ็นคือเก่าบ่ไไหวัดอานองดอานคือเก่าบ่เอ็นคือเก่าก็ผมเพียนนันไม้เลยเทินได้ยาได้ป่ะคือว่า่อยว่านอนหนกตัวนี้ไขวด กิ่งน้องใช่บ่ทั้งกลางไม้ใช่ไกไฟฟ้่เนอบอมันเห็นบ่กข่อยจังบ่อยากนอนบอนอื่นนะบอนอื่นเอาคลิปลงนี่บ่ไดบ่เนี่ยนะใครนี่เป็นได้เจ้านอนรับอยู่บ่รับอยู่รับอยู่หากบ่หากหากบ่รับค่ะบ่ในสิบสองโมงคืนนี่สิบสองโมงที่สิบสองโมงพอมันผิดพลาดเด้งานสำคัญผ่านมาเป็นนะนี่นะ แต่มาเนี่กับสิพยายามอยู่ไทยน้ำการเด้อเจ้ามันจังกว่าพระน้ำการสีเอาเงินมามอบถวายให้เพื่อนอีก่อนหนึ่งพันบาทมาเนี่เนาะจังสีเดินทางไปทั้งใดต่อเด้อมาเนี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวมอบเงินมอบยังแล้วก่อนคิดพ่อแล้วก็จังสีพากันเดินทางต่อบ่ได้พาเมื่อไงได้รถไถเหยรถใด้บ่ขายไกลนะไสายทางหัวเมื่อแจกราดเนี่ยเมื่อชงเมื่อนี่มาทันหัวลาดบ่ ก็จกะบเราแปิ่ก็เริ่มบางลงแล้วว่าเช่นซะนอนสองคืนกับตกอยูส่งเซนซี่ได้เนาะคาห้องคากินละกับซีเบิร์ฮอดล้วบ่หาเซนสองคนจังว่าไม่ได้คิดฮะยังหอดเออแสดงว่าใช้เงินประหยัดได้อย่างฮอดหน่อยเอ้าถ้าเปลี่ยนเัิ่หนึ่งกะเทร่สามสิบแนี้ัมาสมมือเนาะสมมือนี่เนาะเมืออสีบมือนี่ มึง <บ tacos, S 1> ทีสามเหมือน <polit médico> <parking> <displaystyle lusion> ี่สามมื่นสองคืนไปซะเดี๋ยวเข้าไปอันหาทั้งเพลินก่อนเพลินโลเฮาโดนเลี่ยเพลินกะมีเบี้ยงเนี่ยเนาะอ่ไปพี่น้องเอ้เข้าไปน้ำกันก่อนสบุนกับโอ้ยเนาะพิษพลาดครั้งยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้กระยามันพลาดแล้วกะขอให้พลาดไปวันนี้กาให้มือนี้สบุนกะเอามาอีกขึ้เก่าพี่น้องเลยนางโอนางล้มกันคือเก่าเนาะมาหมอบเงินถวายอ่าถวายเงิน ฝนตกเลยพี ة, ่น้องเปียกเปื ang, ้อยเบิร์ดเนาะสบุญยางมาทั้งที่ก่อนมาถวายเงินอีกไหวให้เพิ่นสมแซมซิมนี่แหละพี่น้องเลยค่าสร้างกะโอกะล้มกันเรียบร้อยแล้วเนาะ่ะยางไปน้ำกันเด้พี่น้องเลยค่าสร้างกะตกลงที่สบุญในนั่นเนี่ยมันนี่ก็มา อ๋อมาลองกันคือเก่าคือเดิมเันี่ก็ไดกระซี่บวครบคือเมื่อวานนี่บันไดเมื่อวานนี่ตุ้มหุ่มกันพี่น้องเลยเมนี่ไผ่กะไปเวียกไผ่เวียกมั่นเลยเนาะเมน,นี่ฝน,นตกแห้งอะไรเนาะเมื่อคืนนี่เอาหาเต็มหาหม่องนั่งเลยได้พี่น้องเลยนเนาะบกครเมื่อวานนี่ได้เพราะว่าเมานี่ กอ้ขาน้ตาป้อมันยังเนอะวันี้มานยังเนอะกู้นั่งามาล้านชนะจะไลด้วยวัแจ่แน่เนอะสิพากันเตรียมไปไชอันี้ไปตัดเด็ดโอ้เอาเาสบายดีเด้อสบายหากมาทรายมืดอะหาก็เห็นเทาดองมานี่เนาะเห็นแต่งมียิงเนอะ ไปอุตส่านางคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเนาะอันนี้ครับปูเล่นซื่อเนาะบเป็นยังแม่ป้าแม่ย่างไอยู่เตรียมชิวปตัดแว้น เที่ยงๆกินน้ําแล้วบ่ซะนั้นเป็นตัดเด็ดบ่เห็นหุ่งบ่เห็นหุ่งก็บ่เขาไปไปอไปนะเามาแล้วเนาะหูตาเสียก็บ่คือยังน้อยเนาะสงตาจาแล้วสิว่าบ่เห็น่แท้ก็บ่ว่าเป็นมุบ่อยู่ก็บ่จนนะก็บ่จอปานไดเนาะอันูกขยากเข้ามาทุเที่ยงงุกๆสิไปใช้แกะอย่าังความป่มันว่าอันนั้น เมย์พอแบบนี่สดชื่ออังเด้อจ้างลูกเองมันเป็นปลากินจานมันทำมาพอหักบ้านโอหลายคนอันนี้คนที่ไปวันนี้หลายคนอนียเนาะไม่เคยไปใส่ะดูโอ้ด้วยด้วยเอาเดี๋ยวนั่งนั่นเด้อเดี๋ยวทางลูกไปลมเบี้ยกับทางบ้านพนก่อนจักหน่อย พี่แหละพี่น้องทั้งซิมทั้งยังเฮ้าก็ได้คือบูพากันมันยังเอิญไผเพิ่นเอิญผู้ใดมาไปเอิญผู้ใดโอ้ผู้เพิ่นมาบอโอ้ยมือวานนี่ซิเมนถ่ายคลิปบ่มีเสียงไม่ตายมือวานนี่เห็นบดายเงี้ยอยู่บ่เสียง โอ้ยได้ยินกับมิจเสียงไขว้ไปนั่งว่าเอาเอาแล้วพเพราะว่าโดยกับเบิ่งจะนอนนับมาขนาดขึ้นว่าว่าโอ้ยเป็นจังได้เด้บาทนี่ว่าคลิปได้กับโบมีเสียงอืมโอ้ทั้งเพิ่นเพราะว่าเพิ่นสิไปเวียกเนาะมื้อนี้เนาะสิไปตัดแวนน่นเดี๋ยั่นเอ้มามื้อนี้ก็มีเวียกแหละเนาะจังปา๊าเป็นผู้ใดคือว่างามแท้ผู้ เออโดยโดยโดยสบายดีโดยสบายดีมาหอดกระทามกินข้าวรถกินกะเตะหมูวานนี่ยังบ่ทันหย่านมาตอนเขากินแรือเปล่ากินแล้วกินแล้วก็มาไปกินกะเปียกกินแล้วมินห้าแล้วสำคัญที่สุดเอานั่งนั่งนั่งขาว่าจาน้ำคือสิบบริเกตแม่ังข่าวว่าเปียกนี่มันกระเด้งเลยก็ว่าเป็นงานกีฬาซะ ก็ฮหนนังล้มกันก่อนฮสักเด็กจักหน่อยทานแม่ันบกหแ่ย่างแล้วกุกบอมันบ่โ่หาวผหาเอเอาเพิ่นสีผากันไปอันเวียกเฮากับมาเวียกพี่น้องอ้เพิ่นกับฝ้าเฮากับฝ้าทื่กันฟ้าดอกว่ามือนี่ก็มือแมนบ่ถือว่าคือขืนเกินบ่ถ้าตอหน่อยทเขาบอกเคือขืนนหด ดัดแว่นใส่สัสักนุ๊บเลยอยากไปเนาะหมดดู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 พี่ทางเมอุเมยังเพิ่นีเมยองเลยเนาะเอาเดี๋ยวเฮาย่างมาเลาะบางพี่จังหน่อยเดี๋ยวให้ทางเพิ่นนั่งล้มกันจังหน่อยนะคจังย่างไปย่างมาพระศิพราชแข่งพระราษคาอีกเลยเนาะนี่เด้ลมกันแล้วพี่น้องหลังจากที่สบุญน่ะถวายเงินแล้วเลยสบุญสี มาแจ้งข่าวดีมาแจ้งข่าวดีแล้วก็สีทามสร้างน้ำอีกเลยม่อว่านี่ทามอยุกเบาได้เงินหลังจากนั่นก็สีทามสร้างเพื่อนต้องการนันะ่นแหละเนาะม่วว่านี่โอ้ยวินองถ่ายคิดไปก็คือสมบูรว่ากนนะันเนาะมันนี้ก็ทางไอ้ที่เพื่อนว่าเอาเงินอ้ายเด้อไปใส่ไปถวายใส่ให้มันเต็มสามหมื่นซะม่อว่านี่มีแต่สองหมื่นเก้าพ่นว่าเนานะ มันมีแต่2,9งหมืนเก้าอทางอายเพิ่นก็นเลยให้อามามอบอใส่การอีกร่วมกับให้เป็นสาม0มืนเพื่อว่าเพิ่นทกแต้งแล้กกับานประตูบานประตูฮะเนาะที่งบน,นสบุตรนีนะพี่น้องเลยเนาะอ่ะ,อะ,อะตอนนี้ก็ทางเพิ่นมาเต่ามาโฮมปะเพื่อบระกนการเสียเวลาเดี๋ยวจะไปมอบถาวายเงินก่อน ไซมัมัมานั่งน้ากันพี่เด้อนั่งน้ากันหลาหลายคนหิวผู้ชายสิริวัฒน์เอ้าใไซเอาเอาจานเอายังมาบอหรือเปล่าจานพี่เด้อหลายคนเนาะทางเมียบ้านพ่อบ้านเขามานั่งคุมนั่งโฮมกันพี่น้องเนาะทาง เมื่อวานนี่กับมามอบถวายเงินแหนเอ้แต่ว่าภาพมันก็ออกมาบ่งงามบนาันใดเสียงบบมีก็เลยตเสียงมีแม่ก็เลยให้เสียบรรยากาศพี่น้องเลยมือนนี้ก็เลยแต่ว่ามือนนี้มีเงินอีกบ่ร้ายมือนนี้มีจำนวนหนึ่งพันบาทมาถวายใส่ให้ผู้ดีเต็มสามหมื่นเมื่อว,วานนี้ได้สองหมื่นเก้า มานี่ก็เลยมามอบอีกหนึ่งพันบาทพุดีได้ครบสามหมื่นเลย,ย 1, 30, เนาะกรเสียงเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่ถือว่าเสียยี่้องเลยเสียภาพเสียเสียงภาพโบเสียแต่ว่าเสียงเสียแต่กระโปเป็นยังแต่ว่ากันยังมีภาพให้ได้เบิ่งในสมอยู่อันนี้ก็จดจดซื้อเพิ่นไหวน้ำนี่เ้อะจดซื้อเพื่นไหวน้ำการยนว่าเอาโบได้จดนะจดต่อใส่เมื่อวานนี่ก็ได้ ต่อเช้อเมื่อวานนี่ก็ได้นะจดไปแต่มาเดินทางท่ายพาดชงให้เล่าก็ได้ชื่อจืดหายบุเป็นยังให้จดทั้งนี่เพี่อนเฮาน่ะจือยุเฮาหน่ะแต่ว่ายันนาผู้ทั้งพี่เพิ่นโบจือเวลาเพิ<ๆ>่นนั่นให้พรให้ยยังเวลายันนาเพิ่นอยากอ่านซื้อไปนี่นะทางนี้นะฮู้ยุทางนี้นะสาธุเนาะเอาน้ำหยาดมาประเดิมเอาหน้ำหยาดมาหนิ มนีกาทางสบนนะุนเนาะมาเป็นสะพานบุญให้ทางไอทอีที่อยู่สหรัฐอเมริกาพุ่นแหละเนาะมาเป็นสะพานบุญใหท้ทางไอเพิ่นผูน้มีใจศรัทธาเพิ่นอยากให้เงินเต็มสามหมื่นบาทเพิ่นก็นเลยเอาเงินจำนวนหนึ่งพันบาทมานะให้สบุญเป็นสะพานบุญใหนะ้เนาะสาธุบุญคำนำโซเด้อชื่อจะได้เกาะสมุนเพิ่นซื้อเพิ่นออกที มีปัจจัยอยู่หนึ่งพันบาทมีปัจจัยหนึ่งพันบาทขอบคุณด้วยไปดีทั้งโดยโดยสัพพโรคาวินิมุโตสัพพสันตาปาวัสิโตสัพพเวรมัติกาโตนิโคโตจาภวังภวังสะพิติโยยวัชันตุสัพพโรโควิรา san tu ma te po wan ta da nyu su ki ti ka nyu ko po wa pi wa ta ra si ni sa ni cha u ta pan cha ro cha ta ro tham ma wa ta ti nu su ka ta ra ng a ta si mi ya ka si mi ya ti ni ta sa ka cha mi pe ta na ta ki na ta sa bu pe ka ta ma nu sa na hi ru nyang wa su wa nya nya pa di ti wa na la ta na matanya eva kita tanya nyata yang takut takin nanti nanti kami supa tadi tadi cara tadi tanya tanya nasu pakam pati soya kita mau tanya nih tadi toke tarawu sejaka tawura paranca iku nama nupati naku mie pun yang pasu tangan apa kan tidak yeah. hmm, ma Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không เอ้ยนี่จำนวนเงินจีบอีกสามทีบท่านจีบมาเลยฮะพื่นี้อีกพันหนึ่งท่นอีมีหมาเนาะหมาถวายในี่มานี่ดีโดยนะซาถูกอ่ะพี่น้องเอยเป็นจดไว้เป็นทีเรียบร้อยเมื่อวานนี่ก็จดแล้วเนาะเมื่อนี้ก็ทางเฮากลับมาเป็นสะพานบุนญไห้ผู้ใหญ่ใจศรัทธาเพิ่น มันี่ก็มาเป็นสะพานบุญให้ว่าสิว่าสิออกไปแล้วอะพอดีเพิ่นโทรมาว่าไปมอบใส่ให้อีกซทนาะเพื่อเพิ่นอยากไหวส้มสมแซมนี่แหละโดยไหวส้มสมแซมเติมใส่กันเพิ่นมา,าม,มืโดยรวมแล้วก็เป็นสามมืนสองมื่น่น,น่นก็นคือค่าบานประตูมีแต่ทางนี้อยากได้ไล่อะไรสร้างเน้าวะนี่เพาราะว่าเงินมอบให้เลยดี เพิ่นว่าทางผู้บ้านเพิ่นวมาเสียสร้างเอาแบบมีลายนี่เพิ่อนนะอ่าะว่าถามราคาเพิ่อนดิก็เลยส่งเงินมาโดยมีแต่สังกะเขียมไว้เลยนี่โดยเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นกะอยากอยากเห็นได้เรื่องเทืยว่าโอ้เพิ่นเห็ดแล้วบนะบางครั้งก็บางเวลาเพิ่นกะมีโอกาสเพิ่นกะสิได้ให้ทางขน่อยนี่มามามาอัปเดตให้เบิ่งสินะแต่ว่ามันมากู่เมื่อก็บ่ได้มา เอาดีใจนำ้ำทางขนาาอ้อยก็ได้เป็นสะพานบุญให้ทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะเมื่อวานนี่โอ้ยพี่น้องเลยเพิ่นมานี่ละคนรจะเปิดฟังนี่บ่มีเสียงเลยเห็นแต่หูคน<ๆ>ติง้งแวบแแววบบ sparkle. เนาะอามาเนี่ถือว่บาบ่ให้ผิดพลาดแหละมาเนี่ยชัพี่การผานะิดพลาดเนาะไม่ใช่สิพากันไปทางใดสารนี่ดูส,าาดสิออกไป,ไปตั็นการแบ่งโอ้ยการหมันอนกันที่สาวแก่สาวเก่าสมบันโดยโดย อะพี่น้องเลยเนาะถือว่าเมื่อนี้ก็หลังจากที่มอบถวายเงินนั้น,นพันบาทนี่แล้วก็ทั้งสมบุกอ่ะมีข่าวดีสิมาแจ้งให้อีกได้แต่ว่าให้อยู่ในคลิปหน้าก่อนเนาะเพราะว่าคลิปนี้มันก็ยาวแล้วนะแล้วเขาก็สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้เนาะสีจบลงสำนีก่อนเนาะกขอบมุขขอบใจทั้งไอทีเพื่พอนในไลน์เด้อเนาะที่ว่าไว้วา,างใจให้เป็นสะพา,านบุญให้ ไอ้ที่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้เข้มข้อย่าซูมีเด้อไอเด้อเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะสาธุโดยเอาให้ทางพรหงมันให้พรให้ผู้ใหญ่ใจน้ำลูกน้หลานที่นำเงินมาสั่งวัดสั่งว่าสั่งซิมที่ว่าสุดโคมเนาะแข้ออกโขอกใจน้ำมาเจ้าภาพผู้ที่สวยเหลือมานำลูกสาวนั่งบุญเนาะบุญแต่ว่าซื้อเนาะโดยซื้อบุญมาด้วย ขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำลุยๆยถือววถือเบอร์มีอายุหมันค้นเงินมีสุขภาพแข็งแรงแห้งก่ะลำล่วยลำลรวยรวยเลยใหล่อยอีกซาโดยซาธุโดยซาธุโดยโดยอ่ะพี่น้องเนาะโดยสำหรับสำหรับคลิปนี้เข้ากับสีขอจบก่อน เดี๋ยวสิี่อกันในคลิปหน้าสะบุนชีเจ้งข่าวรีไปเลยเนาะคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนเด้อสบายดี